หุ้น TRUE ดีอย่างแท้ทรูแล้วจริงไหม เชอรี่เชื่อว่าหลายคนมีคำถามว่า TRUE จะดีจริงแล้วใช่ไหม หลังจากขาดทุนมาอย่างยาวนาน เชอรี่ขอสรุปดังนี้ค่ะแนวโน้มการดำเนินงานของบริษัทเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆ หลังการควบรวมกันกับ ดี แท็ก ตั้งแต่ช่วงต้นปี หกหก ส่งผลให้เกิด Synergy ในการควบรวม โดยเฉพาะต้นทุนที่ประหยัดได้ เช่น ไม่ต้องลงทุนในพื้นที่ที่ซ้ำซ้อนกันกับ ดี แท็ก นอกจากนี้ยังมีการปรับโครงสร้างบริษัทใหม่ โดยมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงาน ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานลงไปได้โดย Synergy ที่เข้ามาในช่วงแรกยังไม่มากนัก แต่คาดว่าจะเข้ามาอย่างมีนัยสำคัญตั้งแต่ปี หกแปด นี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้า เห็นได้จากผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่เพิ่งจะออกมา ก็สามารถพลิกเป็นมีกำไรสุทธิได้เป็นครั้งแรกหลังจากการควบรวม โดยมีกำไรสุทธิราว หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท อันนี้รวมค่าใช้จ่ายพิเศษประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าตัดจำหน่ายสินทรัพย์โครงข่ายที่ซ้ำซ้อนกับ ดี แท็ก ซึ่งถ้าไม่รวมรายการพิเศษ ตัวกำไรจากการดำเนินงานปกติจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งก็โตขึ้นถึง สี่ร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน แม้ว่าในไตรมาสหนึ่งนี้รายได้จากการขายและบริการจะค่อนข้างทรงตัว แต่กำไรได้รับแรงหนุนจากต้นทุนที่ต่ำลง โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับโครงข่ายค่าเสื่อมราคาที่ลดลงหลังจากที่ได้ตัดจำหน่ายสินทรัพย์บางส่วนออกไป นอกจากนี้ก็ยังมีภาระดอกเบี้ยจ่ายที่น้อยลงตามอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงด้วยค่ะ ทีนี้มาดูกำไรในช่วงที่เหลือของปีนี้ เชื่อว่าในไตรมาสสองของปีนี้ถึงแม้ว่าจะเริ่มเข้าสู่ low season ของธุรกิจมือถือที่เป็นธุรกิจหลัก แต่ยอดขายและรายได้น่าจะได้แรงหนุนจากการที่บริษัทปรับขึ้นราคาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตสำหรับลูกค้าแบบเติมเงินขึ้นตั้งแต่กุมภาที่ผ่านมา ซึ่งก็จะทำให้ในไตรมาสสองนี้ได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างเต็มไตรมาส ขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายในการตัดจำหน่ายสินทรัพย์โครงข่าย ถึงแม้คาดว่าจะมีค่าใช้จ่ายตัวนี้ยังอยู่ในไตรมาสสอง แต่เชื่อว่าจะไม่มากไปกว่าในไตรมาสหนึ่ง ซึ่งมีการตัดจำหน่ายสินทรัพย์โครงข่ายไปสำหรับเสาโทรคมนาคม สองพันหกร้อย ต้น ขณะที่ยังเหลือที่จะต้องตัดอยู่อีกเพียง สองพันสี่ร้อย ต้นเท่านั้น ส่วนในไตรมาสสาม แม้ว่าจะเป็น low season ของธุรกิจมือถืออย่างเต็มตัว แต่คาดว่าในช่วงปลายไตรมาสจะมีตัวช่วยจากการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ ซึ่งจะเข้ามาช่วยผลักดันยอดขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ และสุดท้ายในไตรมาสสี่ที่เป็น High Season ของธุรกิจมือถือ คาดว่ายอดขายและรายได้จากค่าบริการจะไต่ระดับขึ้นเป็นจุดสูงสุดของปี ขณะที่ค่าใช้จ่ายน่าจะเพิ่มขึ้นไม่มากนัก โดยรวมแล้วจึงคาดว่า ในปีนี้ TRUE จะมีผลการดำเนินงานที่ดีขึ้น จาก Synergy ที่จะเข้ามาช่วยลดต้นทุนได้อย่างมีนัยสำคัญสำหรับในเรื่องของการประมูลคลื่นรอบใหม่ ทางกสทช.กำหนดให้มีการประมูลในเดือนหน้า คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาซึ่งจะมีการนำคลื่น สี่ ย่านความถี่ออกมาประมูล คือคลื่น แปดร้อยห้าสิบ คลื่น หนึ่งพันห้าร้อย คลื่น สองพันหนึ่ง และคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ โดยเชอรี่มองว่าไม่น่าจะกระทบต่อกำไรในปีนี้มากนัก เพราะเชื่อว่าการประมูลจะไม่ได้แข่งขันกันรุนแรงนัก เพราะทั้ง Advance และ TRUE น่าจะโฟกัสในส่วนของคลื่นเดิมที่แต่ละคนเช่าใช้จาก เอ็น ที ซึ่งเป็นย่านที่ต่างกันอยู่แล้ว โดย TRUE น่าจะให้ความสำคัญกับคลื่น แปดร้อยห้าสิบ และคลื่น สองพันสามร้อย ที่ปัจจุบันเช่าใช้กับทาง เอ็น ที อยู่ ส่วน Advance ก็น่าจะให้ความสำคัญกับย่าน สองพันหนึ่ง ก่อน นอกจากนี้ค่าประมูลใบอนุญาตก็สามารถแบ่งจ่ายได้ และบริษัทเองก็จะทยอยตัดจำหน่ายค่าประมูลไปตามอายุใบอนุญาต ซึ่งก็คือ สิบห้า ปี ซึ่งถ้า TRUE ประมูลคลื่น สองพันสามร้อย มาได้ในราคาสูงกว่าราคาตั้งต้น ซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาท ขยับขึ้นไปอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ TRUE ก็จะมีค่าตัดจำหน่ายใบอนุญาตเพิ่มเข้ามาตกปีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาทเท่านั้นสำหรับคำแนะนำการลงทุนในหุ้น TRUE ถึงแม้ว่าราคาหุ้น TRUE จะขยับขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year to date ตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่เชอรี่มองว่าราคาหุ้นก็จะยังมีแรงหนุนจากผลการดำเนินงานที่จะไต่ระดับดีขึ้นได้ต่อ โดยยังคงคำแนะนำ outperform สำหรับหุ้น TRUE ราคาเป้าหมายสำหรับปี หกแปด ที่ สิบห้าจุดสอง บาทค่ะ